พี่หน่อยคะทำไมหนูส่งแบงค์ต่างประเทศมาแล้วพี่หน่อยตีราคาให้หนูต่ำจังเลยอะคะพี่หน่อยคะหน่อยจะไขข้อข้องใจให้นะคะเพราะว่าธนบัตรของคุณลูกค้านั้นเป็นธนบัตรที่เป็นธนบัตรชำรุดค่ะเป็นธนบัตรไม่สวยมีรอยเลอะมีรอยปากกาเฉดเช่นอยู่ตรงนี้เลยเรามาดูกันที่แบงค์จีนนะคะธนบัตรแบงค์จีนที่วางอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยที่มือของหน่อยนี้นะคะเขาเรียกว่าธนบัตรชำรุดนี่ค่ะธนบัตรชำรุดจะมีรอยขาดมีรอยแหว่งแบบนี้ขึ้นเงินไม่ได้หรือว่าแบงค์มีสภาพเก่านะคะนี่เห็นไหมเก่าแบบนี้ถ้าถ้าแบบนี้นะคะเราจะปัดไปเลยค่ะว่าเป็นธนบัตรชำรุดและคนที่ปฏิเสธการรับแลกของคุณคือตามร้าน Exchange ตามธนาคารเขาจะไม่รับแลกใช่ไหมมาดูกันนะคะแบบไหนถึงขึ้นเงินได้เปลี่ยนเป็นเงินได้ราคาปกติจะเป็นแบงค์แบบนี้จะต้องมีสภาพสวยเห็นไหมคะแบงค์ห้าบาทก็สะอาดแบบนี้ธนบัตรแบบนี้ค่ะไปธนาคารไหนไปที่ไหนใครก็รับเพราะเป็นธนบัตรปกติเฉดเช่นเลยแบงค์ถ้าขาดแหว่งแล้วเขาเรียกว่าแบงค์ชำรุดขึ้นเงินไม่ได้แบงค์ต่างประเทศก็เหมือนกันและธนบัตรของคุณลูกค้านะคะมีปัญหามีรอยเลอะมีปากกาขาดแหว่งก็ขึ้นเงินไม่ได้เต็มจำนวนแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะออลองไปแลกธนาคารดูก่อนแลกไม่ได้และค่อยถ่ายรูปส่งมาหาหน่อยเฉดเช่นเห็นไหมคะแบงค์ญี่ปุ่นนี่เห็นไหมเป็นญี่ปุ่นที่ใช้หมุนเวียนในปัจจุบันแต่หลายๆท่านส่งญี่ปุ่นมาแบบนี้นี่แบงค์ห้าร้อยเขาเลิกใช้ไปแล้วปัจจุบันก็ไม่มีแบงค์ห้าหมื่นแบงค์พันเห็นไหมคะแบงค์ญี่ปุ่นแบบนี้นี่ใหม่ๆหน้าตาเป็นแบบนี้แบบนี้ค่ะขึ้นเงินได้ตามปกติเต็มราคาเต็มเรทไปแลกที่ไหนใครเขารับแต่ถ้าเกิดคุณมีแบงค์ญี่ปุ่นแบบนี้ตกรุ่นแบบนี้นะคะไปที่ไหนใครก็ไม่รับแต่ร้านแบงค์โบราณรับค่ะเข้าใจมากขึ้นหรือยังคะให้หน่อยเฉพาะเจาะจงไปเป็นประเทศเลยไหมอ่ะยังเหลืออีกนะคะนี่แบงค์เกาหลีเห็นไหมคะอันนี้เป็นธนบัตรประเทศเกาหลีแต่สภาพแบงค์จะต้องสวยแบบนี้ไปที่ไหนใครก็รับค่ะนี่แบบนี้นะคะแต่พอแบงค์ของคุณล่ะคะเก่าน่วมแหว่งล่อยหน้าตาเป็นแบบนี้เห็นไหม เขาก็จะเรียกว่าธนบัตรชำรุดก็จะโดนปฏิเสธการรับแต่ร้านแบงค์โบราณยังรับและก็มีหลายรุ่นเห็นไหมคะตกรุ่นไปเลย แบบนี้ไม่ใช้แล้วเนาะตามร้าน Exchange ไม่รับแน่นอนแต่ร้านแบงค์โบราณรับอันนี้ล่ะค่ะหน่อยถึงบอกว่าเวลาที่ส่งรูปมาแล้วทำไมราคาถูกจังก็ธนบัตรของคุณลูกค้าเป็นธนบัตรชำรุดแยกออกหรือยังระหว่างธนบัตรใหม่และธนบัตรเก่าอ่ะต่อมาเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาเห็นไหมคะมีรอยพับได้ปกติเลยแต่ต้องไม่ขาดไม่แหว่งไม่ห้ามมีรอยปากกาห้ามขีดห้ามเขียนแบบนี้ค่ะไป Exchange ที่ไหนใครก็รับแต่เวลาคุณลูกค้ามาขายหน่อยล่ะคะนี่ค่ะธนบัตรผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนขาดแหว่งตัวหนังสือหายเขียนปากกานี่หน้าตาเป็นแบบนี้แปะสกอตเทป ตกรุ่นไปแล้วไม่รับแน่นอน เพราะว่าความชำนาญของธนาคารไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับที่ร้านนะคะเคาน์เตอร์เขาจะเปลี่ยนพนักงานเรื่อยๆนะคะเขาก็จะรับเฉพาะธนบัตรในรุ่นปัจจุบัน เห็นไหมคะที่ตามที่หน่อยแจ้งให้ทราบเลยแบงค์ทุกประเทศเลยค่ะถ้าคุณลูกค้าขึ้นเงินที่ไหนไม่ได้ เอ๊ะแล้วมันจะขึ้นเงินได้ไหมง่ายค่ะถ่ายรูปส่งมาก่อนและหลังจากนั้นนะคะหน่อยจะประเมินราคาให้ฟรีราคาถูกใจส่งของมาหาหน่อยเลยและหน่อยจะตรวจสอบนะคะว่าธนบัตรของคุณเป็นของแท้หรือเปล่าหน่อยบอกแล้วนะแบงค์แท้ได้ตังค์และเวลาที่คุณลูกค้าส่งพัสดุมาและจะรู้ได้ไงว่าพี่หน่อยไม่เปลี่ยนแบงค์ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะหน่อยแกะสินค้าแกะพัสดุในช่วงไลฟ์ค่ะของทุกวันเวลาสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นหน่อยแกะในหน้าไลฟ์เลยเนาะและหน่อยยังมีการอัดคลิปวิดีโอไปด้วยเวลาคุณส่งธนบัตรมาหาหน่อยใช่ไหมคะเขาจะมี running number อยู่ตรงนี้เลยแบงค์ที่คุณส่งมาก็จะเป็นแบงค์ใบเดียวกับที่หน่อยแกะและถ้าแท้ไม่แท้หน่อยอธิบายหน้าไลฟ์เลยแบงค์แท้ได้ตังค์ทองแท้ได้ตังค์เงินแท้ได้ตังค์เข้าใจมากขึ้นแล้วเนาะหายข้องใจแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้แท้ไม่แท้หรือว่าขึ้นเงินได้ไม่ได้ถ่ายรูปส่งมาร้านแบงค์โบราณคุณหน่อยประเมินราคาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในทุกๆกรณีค่ะ